สบายดีและสวัสดีบรรดาพ่อแม่พี่น้องหมดสุผู้สุคนอีกเช่นเก่าเช่นเคยเนาะ กะมื้อนี้ก็ถือว่าเป็นมื้อสันวันดีเนาะพี่น้องคือเฮาสิมาตั้งเฮือนให้กับทางแม่เฒ่ายูนเนาะตอนนี้ก็เวลาประมาณอยู่ สิบสองโมง หนึ่งโมงเป็นเจียพอยเนาะเพราะว่า มื้อเช้านี่ก็ ฝนตกมื้อเช้าเนาะพี่น้องเฮาบ่สามารถอ่าเอาเสาเอาไม้มาตั้งได้ความจริงก็เป็นแนวนี้มาประมาณ สองสาม มื้อแล้วแหละเนาะทำอิฐว่าสิมาอ่า มื้อวันนี้ตอนเช้าก็บ่ได้มาเนื่องจากว่าสภาพฝนฟ้าอากาศมันตกตลอดเนาะพี่น้องตกตอนเช้าแล้วก็พอฮอดช่วงเวลาตอนสาย ไปหาตอนแลงนี่ก็เริ่มเช้าเริ่มซาเนาะมื้อนี้ก็เช่นเดียวกันพี่น้องฝนตกตอนเช้า มาฮอดประมาณ สิบโมง สิบเอ็ดโมงก็เริ่มเช้าเริ่มซาแล้วก็ ตอนแลงเนาะทางนายช่างเพิ่นก็เลยว่าเอาไม้เอานั่นมาสิเฮ็ดไปแบบนี้เอาถ้าหากว่าสิถ้าให้ฝนหยุดเช้าหมดมื้อนี่เฮาคือสิบ่ได้เริ่มสร้างเฮือนให้กับทางแม่เฒ่ายูนจักเทื่อเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็เลยอ่ะตัดสินใจแล้วก็เอาไม้มาเฮ็ดได้เฮ็ดหน่อยก็สร้างมันเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดไปถ้าฝนตกก็เซาฝนบ่ตกก็เฮ็ดไปเป็นระยะเป็นระยะเอาเนาะพี่น้องเนาะนี่ตอนนี้ก็ทางไม้เสาไม้หยังก็มาฮอดเป็นที่เรียบร้อยเนาะ อ่ะ เนาะ ก็อันนี้เป็นไม้เสาแล้วก็ตัวนี้เป็นไม้เหลี่ยมเนาะเพิ่นก็เอามาจำนวนหนึ่งเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งบอนที่ว่าเฮาสิตั้งเฮือนเนาะพี่น้องว่ามันอยู่ไสเนาะอันนี้ก็คือเป็นเฮือนของอ่าเอื้อยผู้ที่ว่าเพิ่นไปส่งเฮาเป็นประจำหั่นแหละเนาะ คือทางแม่เฒ่ายูนหั่นเพิ่นบ่มีดินบ่มีดอนตอนหญ้าเนาะแล้วก็ทางเอื้อยนี่เพิ่นก็ใจดีเนาะแบ่งดินตัวนี้อ่าดินเพิ่นนี่ล่ะให้ทางแม่เฒ่ายูนหั่นตั้งเฮือนอยู่เนาะพี่น้องเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งบอนตั้งเนาะพี่น้อง อ่า
หม้อเล็กโอ้
เนาะอยู่ในพี่ล่ะพี่น้อง นี่เนาะอ่าบริเวณที่ว่าเพิ่นสิให้ตั้ง ก็แม่นอยู่แถวๆนี้แหละ
นี่อ่ะนี่
อ่าเนาะนี่ <laughs> เอ้ยมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ อ่า
รู้ตะกี้
เออ มาทางนี้
อืมอืมอืมบอกนี่
อ่า
รู้ตัวบอระนี่ยอตะกี้องนำจะเอา
อ่าเนาะ
ใหญ่
กะสิอยู่ประมาณนี้นะพี่น้องเนาะอาสิไปทางนี้กะบ่ใหญ่ปานใดดอกประมาณสามคูณสามกะพอให้เพิ่นได้บังแดดบังฝนไปหั่นล่ะเนาะพี่น้องเนาะ อ่ากะสิเป็นแนวใดก็รอชมรอติดตามนำกันเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็ทางในสร้างเพิ่นก็บักเสาเป็นที่เรียบร้อยหมดแล้วเนาะพี่น้องทั้งสีเสาเนาะนี่ เนาะ เหียบห้อยมันแล้วพี่น้องเนาะ แทกดีๆแล้วก็บักเป็นที่เหียบห้อยหมดแล้วเนาะนี่ ทางนี้ก็สิบักนี่ หน่อยนึงแล้วก็มาบักทางนี้อีกเติมเนาะ อ่านี่ บักสองทางเนาะเสาต้นหนึ่ง แล้วก็บัดนั้นก็สิตัดต้นมันให้มันเสมอกันกะตอนนี้เนาะพุ่น เพิ่นก็กำลังแทกบอนแทกหม่องที่ว่าสิอันนั้นแล้วเนาะ เดี๋ยวจักหน่อยเวลาที่ว่าเพิ่นแทกแล้วแล้วก็ เฮาก็ค่อยมาถ่ายให้เบิ่งเติมเนาะแล้วก็ไปเบิ่งสิ่งที่เฮาเกียมมาเนาะ พอดีในช่วงที่ผ่านมามี เอฟ ซี หลายๆท่านเพิ่นแนะนำเข้ามาเนาะ ว่าเวลาตั้งเสานี่อยากให้เอาเป็นเกลือมาใส่เนาะอ่านี่ มื้อนี้เฮาก็ได้เกียมมาแล้วเนาะพี่น้องเนาะนี่ เกลือเนาะ มีหลายๆท่านบอกว่ามันสามารถกันตัวปวกได้เฮาก็เลย เอามาจำนวนอยู่สีถงเนาะพี่น้องอ่าสีสีเสานี่ก็สีถงก็คิดว่าน่าจะพอเนาะอ่า เดี๋ยวไว้เพิ่นขุดเสาขุดนั่นแล้วก็เฮาจึงเอาเกลือตัวนี้ไปโห้ยเนาะพี่น้องเนาะ โอเคเนาะพี่น้องตอนนี้ก็ทางนายสร้างเพิ่นก็ขุดขุมเหียบห้อยหมดเป็นที่เหียบห้อยเนาะ สีขุมพี่น้อง เนาะ นี่ เลิกขนาดเนาะขุมนึงอะ นี่เนาะเลิกขนาดพี่น้อง เนาะ นี่ เนาะตอนนี้เพิ่นก็กำลังเอาคือมาใส่ เนาะ มีน้ำกันอยู่สีขุมพี่น้องนี่อันนึง นั่นอันนึงนี่อันนึงแล้วก็นี่อันนึงเนาะ ก็ในระหว่างที่ว่าในสร้างเพิ่นกำลังประกอบเนาะเฮาก็สิเอาเกลือมาโรยเนาะพี่น้องตามที่ว่าบรรดาพ่อแม่พี่น้องได้แนะนำมาหั่นแหละเนาะ เพราะว่าทางข้าพเจ้าเองก็บ่มีความรู้ทางด้านนี้เนาะพอดีมีพี่น้องหลายๆท่านเพิ่นแนะนำมาก็เลย อ่าสิ เอาลองมาใส่เบิ่งเนาะ ให้นางเพิ่นเป็นคนโรยพี่น้อง <laughs> ก่อนสิจิกแล้วเนาะพี่น้องอ้าว โอ้ย โห้ยเนาะได้ปะอ้าว เนาะเฮาก็สิโห้ยทั้งพื้นก่อนพี่น้อง ใช้ไปเลย เออ พอแล้วก็บ่นึงค่อยมานั่น คุมทำอิฐเนาะพี่น้องห้องพื้นแล้วก็ เดี๋ยวจักหน่อยเฮาก็จึงสิอ่า นั่นเนาะหลังจากที่ว่าเพิ่นเอาเสาลงแล้วก็เฮาจึงสิมาโห้ยตื่ม โห้ยดีๆ อ่าพอ
โอ้โอ้ปลูกแล้วยังมีหามเสาน้ำเล่า
นะ เนาะ
ยาขันหลวงที่
ตอนนี้ก็ทางนายช่างเพิ่นก็กำลังปลุกเสาขึ้นแล้วพี่น้องเนาะ เออ เสาคูทำอิฐเนาะพี่น้อง นี่ลงไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะ ทางนี้ก็กำลังโห้ยเกลือ
มาโรมาโร
นี่นะ
เป็นกลาง
จิกถงเกลือก็ยากยาก พุ่นนะท่านผู้ชมครูทำอิฐก็เรียบร้อยแล้วเนาะเพิ่นปลุกขึ้น พอดีซื้อกันเป๊ะเลยนะพี่น้อง แล้วก็มีอีกคู่หนึ่งอยู่พุ่นเนาะเพิ่นกำลังสิเอามาใส่เนาะ
กลางที่
ทางนี้ก็กำลังโห้ยเกลือยังบ่ทันได้แล้วเนาะพี่น้องเนาะ เนาะพี่น้องเกลือที่ว่าเฮาโห้ยไปก็หลายเติบเนาะ อ่าหมดไปสองธงพี่น้องเฉพาะอันห้องพื้นนี่นะเนาะ สีขุมคือกันหมดเลย เนาะ
ใส่
นี่ เนาะ
พี่น้องกินเนาะ เอ๊ะเล็กหน่อยนะเล็ก ซื้อกันนี่แน่ซื้อหน่อย เอาเรื่องหาคนเดียว เรื่อง บ้าก้าแพ้ยังเว้า สามตัว โอ้ก็นึกไม่หลายอันจับติดกันหันหันแน่ เอาไปเลยปะไปเลยมึงจับไปเลย จับไปซื้อได้ เนี่ย เอามือเขาปุ๊บหน่อยๆเข้าเอาหูใหญ่ จับจับให้จับจับไว้ จับไว้ก่อน
โอเคนะพี่น้องเสาคู่ที่สอง ต้นที่สามต้นที่สี่เนาะก็ถือเอาลงไปเป็นที่เรียบร้อยเนาะ อ่าตอนนี้ก็คือลงเสาเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องสีต้นลงไปหมดแล้วเนาะ นี่ก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะสำหรับการลงเสา นะท่านผู้ชมตอนนี้นายช่างมันก็กำลังถมเนาะเหรอ มันเนาะ อันนางเมียเพิ่นก็เอาเกลือโหยนำไปเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่า เฮาโหยไปแบบนี้เลยน่าจะดีกว่าเนาะ นี่
โอ้โห ต่อไป
โอเคนะพี่น้องตอนนี้ก็ตั้งเสาเป็นที่เรียบร้อยเนาะอ่าสีเสานี่ก็ตั้งถมเสาเป็นที่เรียบร้อยเอาแม่นถมเสาเนาะถมคุมเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้อง เฮาก็เอาเกลือโหยคักแน่เป็นที่เรียบร้อยตามที่ เอฟ ซี หลายๆท่านเพิ่นได้แนะนำเข้ามาหั่นล่ะเนาะ นี่ก็สิประมาณนี้เนาะเฮือนของทางแม่เฒ่ายูน ขนาดสามคูณสามเนาะพี่น้องแต่ว่าทางแม่เฒ่ายูนหั่นเพิ่นบ่ได้มาเบิ่งบ่ได้มาอยู่นำเฮาเนาะเพิ่นประจำอยู่ไฮ่เพิ่นล่ะ อยู่ทับอยู่ปางของเพิ่นเพิ่นเพราะว่าก็คือดังที่แจ้งไปในตอนทำอิฐเนาะว่าเพิ่นหั่น บ่มีเฮือนอยู่ในหมู่บ้านคือจังประชาชนผู้อื่นเนาะ ก็เลยว่าต้องได้อาศัยอยู่ไฮ่เพิ่นเป็นหลักเนาะ นี่ นะ ตอนนี้ก็คือเพิ่นกำลังสิเริ่มตัดไม้ตัดไม้หยังใส่ทั้งเทิงเนี่ยเนาะอ่า นะครับผู้ชม ของลิ้นเด็กน้อย พอดีเด็กน้อยเพิ่นเห็นเนาะเห็นโตที่ว่าหัวเสาที่นายสร้างเพิ่นมาตัดนี่ล่ะเนาะ ที่เพิ่นมาตัดตัวนี้เรือทิ่มแล้วเพิ่นก็เอามาลิ้นเนาะ อ่าน่าจะเฮ็ดเป็นรถเป็นนั่นล่ะพี่น้องเนาะตามภาษาของเด็กน้อยเนาะพี่น้อง คือแบบบางที่เพิ่นบ่มีเครื่องลิ้นบ่มีแม่นหยังหั้นน่ะเนาะ ก็เลยว่าต้องได้ลิ้นแบบนี้แทนพี่น้องเอ้ยเนาะนี่ มันหยังอันนี้ รถ มันรถเออ เมื่อไปเมื่อ ก้าง โอ้เพิ่นว่าอันนี้เป็นเฮือนเนาะพี่น้อง ทำเอ็ดบ่าวดำก็คิดว่ามันรถนะแต่ว่ามาถามน้องเพิ่นแล้วเพิ่นว่ามันเฮือน เมื่อกลางเออ <laughs> มันเฮือนเนาะพี่น้องเพิ่นว่า นี่ สามคนเนาะ นี่ น้องเพิ่นบ่มีของลิ้นเนาะพี่น้องเนาะก็เลยว่าต้องมาลิ้นแบบนี้แทนอันนี้เพิ่นว่าเป็นเฮือนว่าซั่นเนาะ นี่ ของลิ้นเด็กบ้านนอกเฮาพี่น้อง เนาะ โอเคเนาะพี่น้องก็สิประมาณนั้นเนาะสำหรับมื้อนี้เฮาก็ได้มาถ่ายให้กับบรรดาพ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งคร่าวๆแล้วเนาะว่าตอนนี้นี่มันไปฮอดไสก็ความจริงมันก็สมควรสิเริ่มตั้งแต่ สองสาม มื้อก่อนพุ่นล่ะแหละเนาะนายสร้างเพิ่นมันยังก็พร้อมหมดแล้วแต่ว่ามาติดที่ฝนฟ้าอากาศเนาะพี่น้องมันบ่เอื้ออำนวยคือฝนตกทุกมื้อเฮาก็เลยว่าบ่สามารถลงมือสร้างเฮือนได้เนาะก็เลยได้เลื่อนไปเลื่อนไปจนมาฮอดตอนแลงมื้อนี้เนาะจึงว่าได้เริ่มลงมือสร้างเนาะกะสิเป็นแนวใดก็รอชมรอติดตามนำกันอีกต่อไปเนาะว่าอีกจักมื้อมันจึงสิสำเร็จ แล้วก็ทาง อ่าเจ้าของเฮือนเพิ่นจึงสิได้มาอยู่หั่นเนาะก็รอชมรอติดตามนำกันสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปเนาะสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี